อ่าไอแตนพันนี้นะครับผมวันนั้นเต็มหน้าผมเลย ไม่ได้ดึงไอ้โม่งลงค้นผึ้งนะครับลุยป่ามันแล้วมันเกาะกับต้นมันอย่างเงี้ยเราไม่เห็นเนาะ เราก็มองเดินไปมองมองตัวผึ้งบนอากาศไปด้วยโอ้โห พลุบเต็มหน้าเลยครับสี่ห้าตัวโอ้โหรีบวิ่งเลยผม ไม่ไหวครับสรุปบวม <laughs> ยิ่งกว่าผึ้งครับผมลงมันต่อยแล้วไอ้พวกนี้มันมันต่อยได้สองทีหลายทีนะครับ แต่พิษตอนแรกเนี่ยมันจะปวด โอ้โหวันนั้นหน้าบวมตาตาบวมอยู่นะครับผมโดนไปสี่ตัวตรงปากริมฝีปากด้วยอีกต่างหาก ก็เหมือนไปโดนชนมันเฉยๆนะครับอันนี้อันตราย <laughs> สำหรับคนลุยป่ามันถางหญ้าอะไรครับมองไม่เห็นนะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมพอดีขี่มาดูผึ้งนะครับ เห็นมิ้มกระเป๋านึงนะครับเดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูหัวน้ำว่ามันมีหรือเปล่านะครับผม เกาะกับต้นมันสำปะหลังนะครับ จากแตนเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหแตนนี่เวลาลุยป่ามันต้อง ระวังให้หนักเลยฮะข้าวโพดเหมือนกันครับผมก็ป่ากระโพดแห้งนะครับบางที น้องๆไปหากระโพดบอกผมโดนซะหน้าตาปูดหมดนะครับผมคือเราไม่เห็นนะเนาะไอ้อย่างนั้นโอ้โหถ้าต่อยแล้วเต็มหน้าเลยครับผมแตนนะครับผมแพ้แตนนะครับ มันโหดนะครับผม <laughs> มาเรามาดูกันว่าไอ้หลังเนี้ยมัน มีน้ำหรือเปล่านะครับผม น่ารักมากนะครับผม ไปครับผมปล่อยมันไม่ไม่เอานะครับผมเขี่ยให้ดูเฉยๆนะฮะ ไม่ทันแล้วคือเหมือบไปแล้วแม็ก นกดักคา อ่ะเดินมาดูหลังที่ผมเจอทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็ ที่เดินออกจากนี่ไปแล้วไปเจออีกหลังนึงนะครับ ทรงเดิมนะครับผม ก็โอ้โหสิบห้าวันกว่าแล้วมั้งครับผมคือนานแล้วล่ะ อันนี้คงแก่แล้วล่ะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับเราไปลุ้นน้ำกันที่หลัง ก็ขอให้มีน้ำอย่างหลังเมื่อกี้นะครับถึงจะไม่ใหญ่ แต่ก็มีน้ำหวานก็โอเคอยู่นะครับสิบห้าวันขึ้นแล้วอ่ะตั้งแต่ผมทำคลิปไปนะครับผมหลังนี้นะ มากับแม็กครับผมก็เลยโอเค ใส่เลยวันนี้นะครับผม ดูลักษณะแล้วไม่ออกหากินนะครับผมยังไม่ออกหากินด้วยซ้ำนะ ตัวไม่ออกเลยนะครับผมก็คือว่าเกาะนิ่งเลยเกาะ เกาะแบบ ออกเป็นเวลานะครับผม ออกประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองบ่ายสาม อะไรประมาณนี้หรือว่าจะออกไปกินน้ำก็เป็นบางบางครั้งนะครับผม เนี่ยครับผมผึ้งหน้านี้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันเลยทำให้บางรังเนี่ยน้ำน้อยหรือบางทีไปออกออกไปหากินอาหารเนี่ยก็สะสมน้ำนะครับมันก็มีน้ำเหมือนกัน นะครับอย่างรังเมื่อกี้เนี่ย น้ำพอได้นะครับผม แต่หวานอมขมนะครับวันนี้ก็ลืมเอาเช็ดชู่มาก็หยดกับรังให้ดูเพราะมันต่ำนะครับเมื่อกี้นะครับผม ถ้าหยดให้ดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ กับกับกับการทดสอบนะครับผมชอบแบบสดๆนะครับ ไม่ชอบเอาไป ทดสอบจากขวดเดี๋ยวเขาก็ว่าเราว่าเฮ้ยน้ำผึ้งจริงหรือ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เหนียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมก็เลย เคยมีทดสอบกับรังมาแล้วลองไปชม <laughs> ชมช่องไอ้ หญิงพลอยนะครับผม YouTube นะครับ ผมทำไว้กับเจ้ามิวนะครับผมกับลังเลยนะครับไม่ขีดกับกับลังเลย ทดสอบให้เห็นอย่างนั้นนะครับผมแต่ยอดดูน้อยหน่อยนึงนะครับเพราะว่าช่องไม่ได้ดังอะไรอะไรนะครับก็ฝาก ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะครับผม มีครับผมทดสอบน้ำผึ้งในนั้น กับหลังกับที่ผมตีกันมากับลูกอะนะครับผม ก็จะฉีกกฎ ต่างๆเลยแล้วครับผมสำหรับการในทดสอบน้ำผึ้งนะครับ เราจะทำแหวกแนวแล้วก็ทวนกระแสเสมอนะครับ เพราะทุกอย่างมันคือเรื่องจริงนะครับผม ไปใส่กันครับผม อ่าครับผมสรุปว่าเกินแกงนะครับ วันนั้นเกาะหนานะครับผม <laughs> มันเหมือนผึ้งอ่อน นะครับตอนนี้ก็ไม่มีตัวแล้วนะครับผมแต่น้ำในนี้เยอะเลยนะครับผม เนี่ยฮะ เห็นไหมน้ำผึ้งนะครับผม อือหือเห็นไหมเหลวควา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 มเหลว เดี๋ยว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  ใส่ถุงครับผม อ่ะอันนี้ขี่ผ่านมาวันนั้นมาเห็นกับเจ้าแม็กนะครับผม ก็เลยมาจอดดูนะครับ อยู่ไม่ห่างทางนะครับ ว่าตัวมันออกหากินหรือเปล่านะครับ มานั่งอยู่พักนึงนะครับ ผึ้งไม่ออกเลยนะครับผมคือออกเป็นเวลาที่ผ่านมามาตักพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับตอนนี้ไม่ออกแล้ว ก็เกาะเฉยเลยนะครับผม ถามว่าอย่างนี้มีรังไหมมีนะครับ เพราะผมเห็นอยู่ก็ประมาณสิบห้าวันแล้วอาจจะ ถอดหน่อยนึงหรือว่าอาจจะเต็มพอดีเพราะวันนั้นก็เกาะทรงเนี้ยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้เขี่ยดูไม่อะไรนะฮะ ผึ้งหลวงนะครับผม ไปเดี๋ยวลองดูว่ามันมีรังหรือเปล่านะครับ จะใช้ครบหน่อยเดียวนะครับผม ไปลองดูนะครับแต่มีรังนะครับเพราะว่าเกาะนานแล้วนะ มีนะครับผมรังนะฮะมีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวตัดตัดมาให้ดูครับผม เนี่ยครับผม มีทั้งน้ำทั้งรังนะครับรังหน่อยเดียวนะ แสดงว่าวันนั้นที่ผมมาก็ สิบห้าวันมันอ่อนนะครับ ครบดับให้สนิทนะครับเวลาเราตีผึ้งนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอไปกินนะครับผม อันนี้ผึ้งตัวผู้เยอะแล้วมันก็ <laughs> เดี๋ยวไปปิ้งขอบคุณครับสวัสดีครับผม